สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld บนโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย ที่บ้างนะคะก็มีขนาดใหญ่โตจนน่าเกรงขาม แต่บ้างก็มีขนาดเล็กมากจนมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น และในคลิปนี้แอดจะพาไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วหลิว แต่พวกมันนั้นกลับมีความสวยงามและน่ารัก จนเรียกได้ว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยล่ะค่ะ ลองไปชมกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่น่าทะนุถนอมเหล่านี้ พวกมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ปูถั่ว เจ้าปูขนาดจิ๋วที่ชอบไปขออาศัยอยู่ในเปลือกของหอยทะเล ในขณะที่หอยยังมีชีวิตอยู่ ต่างกับปูเสฉวนนะคะ ตรงที่ไปอาศัยอยู่ในเปลือกหอยที่เจ้าของบ้านเขาตายไปแล้ว ซึ่งสำหรับปูถั่วตัวนี้ มันได้ชื่อว่าเป็นปูที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก เพราะขนาดตัวโตเต็มวัยของพวกมันนั้น มีขนาดตัวนะคะไม่ถึง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเท่านั้นเอง แม้บางคนนะคะจะคิดว่ามันเป็นสัตว์ปรสิต แต่ความจริงแล้วการที่มันไปอาศัยอยู่ในหอยนั้น นอกจากเพื่อความปลอดภัยจากเปลือกหอยที่ห่อหุ้มแล้ว หอยจะมีระบบสูบน้ำเข้าออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้มีเศษอาหารนะคะไหลลอยมาให้เจ้าปูจิ๋วคีบกินอยู่ตลอดเวลา นั่นจึงทำให้หอยเปรียบเสมือนบ้านที่ทั้งน่าอยู่ อุดมสมบูรณ์ และปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกมันนั่นเองนะคะ ทากทะเล สำหรับทากทะเลหรือว่าทากเปลือยนั้น พวกมันจัดอยู่ในกลุ่มของหอยที่ไม่มีเปลือกขนาดเล็ก ที่เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดตัวนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ไปจนถึง ยี่สิบสาม เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปรียบเสมือนสีสันที่งดงามแห่งท้องทะเล ที่มาพร้อมรูปร่างหน้าตาและสีสันที่ดึงดูดบรรดานักถ่ายภาพใต้น้ำให้หลงไหล แต่ความงามเหล่านี้มักจะมาพร้อมพิษร้ายที่ใช้เพื่อป้องกันตัวจากสัตว์นักล่า เพราะพวกมันนะคะไม่มีเปลือกแข็งไว้สำหรับป้องกันตัวนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วทากทะเลนั้นจะมีอายุเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง แถมพวกมันนะคะยังมีสองเพศในตัวเดียวกันอีกด้วยล่ะค่ะ ม้าน้ำปิกมี่ นี่ก็คือหนึ่งในม้าน้ำที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ที่มีขนาดตัวยาวนะคะ เพียงแค่ไม่เกิน สองจุดสี่ เซนติเมตร โดยม้าน้ำจิ๋วชนิดนี้จะพบอาศัยอยู่ที่ระดับความลึกตั้งแต่ สิบหก ถึง สี่สิบ เมตร ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางฝั่งตะวันตก ซึ่งสำหรับสายพันธุ์นะคะที่เล็กที่สุดและหายากที่สุดในวงของม้าน้ำแคระนั้น นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าซาโตมิปิกมี่นั่นเองนะคะ โดยจะมีขนาดตัวโตเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสุดจิ๋วที่สวยงามและน่ารักมากๆเลยนะคะ กุ้งแส้ทะเลหรือกุ้งแซนซิบาร์ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีขนาดตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ที่มาพร้อมสีสันที่สวยงาม โดยมักจะชอบอาศัยพรางตัวอยู่บนแส้ทะเล ในแนวปะการัง เรียกได้ว่าที่แห่งนี้เป็นทั้งบ้านที่แสนสุข แหล่งอาหารที่พร้อมเสิร์ฟตลอดเวลา อีกทั้งนะคะยังเป็นที่กำบังที่แสนจะปลอดภัย และเมื่อแส้ทะเลนะคะ ให้ที่พักอาศัยที่อบอุ่นสำหรับกุ้งจิ๋วเหล่านี้ พวกมันก็ตอบแทนด้วยการจัดการกับสาหร่ายหรือว่าปรสิตที่มาทำลายแส้ทะเลให้อีกด้วย เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน หรือที่เรียกกันว่าความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยนั่นเองนะคะ ฉลามโคมไฟแคระ และนี่นะคะก็คือสายพันธุ์ฉลามที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกที่เมื่อโตเต็มที่พวกมันจะมีขนาดตัวเพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ โดยฉลามโคมไฟแคระนั้นจะพบอาศัยอยู่ที่ระดับความลึก สองร้อยแปดสิบสาม ไปจนถึง สี่ร้อยสี่สิบ เมตร บริเวณประเทศโคลัมเบียและเวเนซุเอลา ซึ่งที่มาของชื่อฉลามโคมไฟแคระนั้น นั่นก็เป็นเพราะพวกมันนะคะ สามารถที่จะเปล่งแสงจากอวัยวะบริเวณใต้ท้อง เพื่อช่วยในการพรางตัวจากนักล่าที่อยู่ด้านล่าง อีกทั้งแสงของมันนั้นยังเป็นการเพิ่มเสน่ห์เพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามได้อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะ กบที่เล็กที่สุดในโลก จากในน้ำนะคะ เราขึ้นมาดูบนบกกันบ้างดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือสายพันธุ์กบที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และถือได้ว่าเป็นสัตว์นะคะ ที่มีกระดูกสันหลังที่เล็กที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ เพราะขนาดตัวโตเต็มที่ของกบชนิดนี้ ในตัวผู้จะมีขนาดตัวเพียงแค่ เจ็ด มิลลิเมตร ในขณะที่ตัวเมียนะคะ ก็โตกว่านิดหน่อย นั่นก็คือมีขนาดตัวโตเพียงแค่ แปด มิลลิเมตร เท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าไปยืนอยู่บนเหรียญสลึงก็ยังตัวเล็กจิ๋วแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งพบอาศัยนะคะ อยู่ตามป่าฝนของเกาะปาปัวนิวกินี แต่เห็นเล็กๆแบบนี้ว่ากันว่าเสียงร้องของพวกมันเนี่ยดังยิ่งกว่าเสียงของแมลงซะอีกนะคะ ตุ๊กแกจิ๋ว ใครที่ไม่ชอบตุ๊กแกแล้วก็หากคุณได้เห็นเจ้าตุ๊กแกไซส์มินิตัวนี้ขึ้นมา อาจจะหลงรักพวกมันขึ้นมาก็ได้นะคะ นี่ก็คือตุ๊กแกแคระแห่งหมู่เกาะเวอร์จิน ที่มีขนาดเล็กจิ๋วที่สุดในโลก โดยตัวโตเต็มที่นะคะ จะมีขนาดลำตัวยาวเพียงแค่ สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนักนะคะ หนักเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งพบอาศัยนะคะ อยู่ในแนวทิวเขาที่แห้งแล้ง ตามซอกหินต่างๆ แน่นอนนะคะ ว่าเจ้าตุ๊กแกจิ๋วเอง พวกมันก็สามารถที่จะงอกหางใหม่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆ แม้หางของพวกมันนั้นจะโดนตัดไปก็ตาม เป็นไงคะ เริ่มรู้สึกว่าตุ๊กแกน่ารักขึ้นมาบ้างหรือยังคะ งูคอแหวน ถ้าจะพูดถึงงูจิ๋วที่มีรูปร่างหน้าตานะคะ เหมือนกับงูขนาดใหญ่ทุกอย่าง เพียงแต่ย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงนั้น วันนี้แอดจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้างูคอแหวนตัวนี้ล่ะค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของเจ้างูคอแหวนนั้น นั่นก็คือเส้นรอบคอนะคะ ที่เหมือนวงแหวน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อของพวกมันนั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วงูชนิดนี้จะมีลำตัวเป็นสีดำหรือว่าสีเทา ท้องสีเหลือง ปลายหางจะออกสีอมส้มโดยเมื่อโตเต็มที่นะคะ จะมีขนาดลำตัวยาวเพียงแค่ เก้าจุดแปด นิ้วเท่านั้นเอง โดยงูชนิดนี้จะเป็นงูที่ไม่เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์ที่พบได้นะคะ ในแถบสหรัฐอเมริกา แคนาดา ไปจนถึงเม็กซิโก โดยจะชอบจับพวกไส้เดือนหรือว่าซาลาแมนเดอร์ขนาดเล็กกินเป็นอาหารนั่นเองนะคะ ลิงแคระมาโมเสส และนี่นะคะก็คือลิงที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า เป็นลิงที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกที่มาพร้อมความน่ารักด้วยขนาดตัวนะคะ เทียบเท่ากับฝ่ามือเท่านั้นเอง ในขณะที่ลูกน้อยของมันนั้นมีขนาดเล็กพอๆกับนิ้วมือแบบนี้ล่ะค่ะ โดยมีขนาดตัวนะคะ ใหญ่สุดราวๆ ห้าถึงหก นิ้ว และมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เรียกได้ว่าเบากว่าผลแอปเปิลหนึ่งลูกซะอีกนะคะ ซึ่งสำหรับลิงแคระมาโมเสสนั้น เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบมากในป่าฝนของประเทศบราซิล ซึ่งบ้างนะคะก็เรียกพวกมันว่าลิงกระเป๋า ลิงนิ้วมือ หรือว่าลิงสิงโตน้อย นั่นก็เป็นเพราะพวกมันมีขนที่ฟูฟูดูน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ